สวัสดีค่ะมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทพอโต้นะคะ วันนี้มีรถหน่วยงานปลดระวังมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ราคาดีมากๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะคะ ปี 2020 เลย ได้รถปี 2020 ด้วยนะคะพี่ๆ ราคาเพียงแค่ 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%มาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะนี่สวยๆเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะโคมใสๆเลย มีหลอดไฟมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะ ช่องรับลมนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำแนวนอนสวยๆแบบนี้เลย ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้านี่สภาพสวยๆเลยคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะนี่ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ ได้ยางปีใหม่ๆมาให้ใช้งานด้วยนะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคันนี้มือเปิดนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry นะคันนี้กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ ภายในนะ มาดูตรงหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยนะคะ นี่หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆเลย แล้วเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 155,000 กับอีก 316 กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็ รถเข้าศูนย์ดีเข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขาก็จะได้เป็นแบบ multifunction เลย นี่สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้เลยนะอ่ะอันนี้หนูเปิดวิทยุอยู่นะ เราก็สามารถ
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เล็กรัชเนตร
เพิ่มเสียงได้เลยนะ ตรงพวงมาลัย นี่
อีกหนึ่งเพลย์ลิสต์ที่เลือกให้ทุกคนได้ฟังกันในช่วงนี้ครับ
สวยๆเลยใช้งานได้จริง ๆ นะคะพี่ๆขา ใช้งานได้จริง ๆ นะนี่ วิทยุเดิมโรงงานนะคะ สามารถฟัง FM AM ได้นะคะ แล้วก็ใส่ CD ได้นะคะ ลูกค้า แอร์ของเขาก็จะได้เป็นแบบออโต้นะ นี่ออโต้สวยๆเลย แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย คันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะ ตัดกับสีเบจนะคะ ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะ ตัวเบาะนี่ไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย แล้วดูนี่ แผงประตูนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะ กระจกปรับลงออโต้บานคนขับ3บานหลังก็จะเป็นปรับแบบ manual นะ ปรับแบบ manual นะคะ ลูกค้านี่ ภายในคือสวยมากๆ ใครหาสีนี้อยู่นะ แล้วได้รถปี 2020 แท้เลย มาดูข้างนอกกัน หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย หัวน็อตเดิมๆเลยนะ ไม่มีขยับนะคะ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีขยับนะคะนี่ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะคะนี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะ แล้วดูห้องผู้โดยสาร พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลยนะ ได้เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าแล้วเอาฟิตของเขาดีมากๆนะมีแอร์ตอนหลังให้ทุกคันเลยมีแอร์ตอนหลังให้ทุกคันเลยนะถาดรองเท้ามีให้ถาดรองเท้ามีให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็มาดูหัวน็อต มาดูหัวน็อต ไม่มีนะคะ ไม่มีขยับเลย หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลย คันนี้นะคะก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้2จุด เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้2จุดนะ แล้วดูไฟเบรกดวงที่3ก็จะอยู่ตรงนี้ มาดูห้องเก็บสัมภาระ นี่ ห้องเก็บสัมภาระพื้นที่ด้านหลังกว้างขวางเลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะพี่ๆขา แล้วดู อุปกรณ์นะแม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลย อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลยนะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงาน รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาพี่ดูหัวน็อต พี่ดูหัวน็อตนะ เดิมมากกระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลย กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลยนะคะ นี่เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะพี่ๆขารับประกันนะ รับประกันเลยกระจกแท้เดิมทุกบานจริงๆ มาดูตัวเบาะฝั่งนี้นะ ตัวเบาะฝั่งนี้ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะ นี่ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆเลย แล้วอัลติสคันนี้นะคะ ไม่เคยเป็นแท็กซี่มานะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะ ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะคะ มาดูตัวเบาะกันนะ ภายในสีนี้ดูสะอาดมากๆเลยนะคะพี่ๆภายในสีนี้ดูสะอาดมากๆนะ นี่หัวน็อตเดิมๆนะคะนี่ตรงรุ่นนะปี 2020 ปี 2020 นะคะ ลูกค้ามา สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะ นี่รีบจัดได้เลยนะอาติสเราเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคันนี้เป็น 1.6 ตัว G นะคะ ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทุก 77 จังหวัดเลยหากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 083 นะคะ 442 8762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ